สวัสดีครับทุกท่านวันนี้เราอยู่กันที่ วัดโฆสิตารามหลวงพ่อกวยนะครับ นะวันนี้มากราบหลวงพ่อกวยกันนะ วันนี้ก็มีโอกาส แวะเวียนที่วัด อีกครั้งหนึ่ง นะครับ นี่ก็เป็นรูปเหมือนหลวงพ่อกวยนะครับ ที่เราจะพาทุกท่านรับชมกัน ก็วันนี้ก็วันอังคารนะก็ยังมี ประชาชนมากราบนะหลวงพ่อกวยกันอย่างเหนียวแน่นนะ ถึงแม้จะเป็นวันทำงานก็ตามนะครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศ ที่ วัดล่าสุดเลยนะ สาธุครับ ก็เดี๋ยวไปกราบสรีระสังขารหลวงพ่อกวยกัน นะ ก็มา ครั้งคาใดนะผมกลับบ้านมันก็มีโอกาสแวะ ครับ ก็ ไม่พลาดที่จะ ถ่ายทอดบรรยากาศให้สีได้ชมกันนะครับสำหรับ วัดโฆสิตารามหลวงพ่อกวยนะครับผมนะ ก็ขอขอบคุณ FC ทุกท่านนะที่ติดตามรับชม นะครับ นี่ ใครที่ขอพรสำเร็จแล้ว ก็จะ นำลิโพมาถวาย นะหลวงพ่อนะยังบริเวณ จุดตรงนี้ นะครับ
ไม่เป็นไร
ตรงนี้ก็จะมีร้านกาแฟด้วยนะ วัดโฆสิตารามนะก็เป็นอีกเกจิอาจารย์ รูปหนึ่งนะที่หลายๆท่านรู้จักนะ หลวงพ่อกวยนะครับผม วัดก็กว้างขวางนะสามารถมา เยี่ยมชมกันได้นะครับ ตรงนี้เป็นศาลาหลวงพ่อกวย ผู้ทรงไว้ซึ่งความ รุ่งเรือง นี่เข้ามายังจุดด้านนี้เลย ตรงศาลา จะเข้าไปกราบ หลวงพ่อกวยด้านในนะ อันนี้เป็นแบบอุ้มบาตรนะครับ หลวงพ่อกวยนะครับนี่ อันนี้ก็เป็นสรีระสังขารของท่านนะ สาธุครับ ก็เดี๋ยวไปดูวัตถุมงคล ของทางวัดกันนะครับว่าจะ มีรุ่นไหนให้เราได้ชมบ้าง นะ ก็ อยู่ตรงจุดเดิมเลยนะสำหรับ จุดบูชาวัตถุมงคลนะของทางวัด โฆสิตาราม คนก็ นะมา ทุกวันเลยนะไม่ ขาดสายนะครับทุกท่าน นี่จุดบูชาวัตถุมงคลจะอยู่ตรงด้านนี้ นะสามารถมาชมกันได้นะ เดี๋ยวไปดูว่ามีรุ่นไหนให้เราได้บูชาบ้างนะครับ นะตรงจุดนี้เลยนะครับ เดี๋ยวไปดูกัน ทำบุญกฐิน68เหรียญโล่หลังหนุมาน เนื้อเงินเหรอพี่ เนื้อเงินนะเนื้อเงิน เงิน สายฝน หลังหนุมาน หลวงพ่อกวย ก็พระโมตาบอดปี68กองละ 2,568 อันนี้เป็น หน้าตัก3 นิ้วนะ ปี68อันนี้กองละ 2,568 ก็น่าจะ9 นิ้วแล้วก็รูปหล่อ5 นิ้ว ปี67บูชา 2,700 ตู้ก็ 3,500 แล้วก็มีแหวน300แหวน300ศิษย์กตัญญูปี66 300นี่200
200ครับพระศิวลี
ศิวลี สติกเกอร์150อันนี้200สติกเกอร์แปะหน้ารถ ปี67เท่าไหร่ไป300 300
300 ครับ
300เป็นรูปหล่อลอยองค์ ใบโพธิ์นะ ปี67แล้วก็เป็นทองแดง ปี67เหรียญนโมตาบอด300หมดเลยพี่ อาปาก้า300หลังตะกรุดนะ มีดปี68 900ล็อกเก็ต 300ขนาดใหญ่500แล้วก็เป็นกระไหล 2K 500ปี68นะปี68นี่ปี67กระไหล500เป็นหลังยัน องค์ละ300นะครับองค์ละ300หมดเลย นะแล้วก็เม็ดกระดุม50 บาท อัปปาก้า100แล้วก็เนื้อเงินแท้1,000นะแล้วก็ หลังตะกรุด200ตรงนี้บาลา150
เมื่อวานกูต้มไปแล้ว
ตั้งหน้ารถนะ800คุ้มครองสิทธิ์300 อันนี้ไม้แกะสลัก มี700แล้วก็1,000
ทำจากไม้สักค่ะ
เอาไม้สัก700มีทั้งแบบองค์ยืนแล้วก็ครึ่งองค์700นี่1,000
ใจดีมันร่ำรวยสำหรับ ในครอบครัว เราไม่ได้คิดถึงลูกบ้านเรา
ตัวนี้เป็นพยัญชนะ ยันท้าวเวสสุวรรณ ครับแล้วก็เป็นรูป วันนี้พร้อมกรอบ200 บาท ด้านหลัง400ปี67นะ ปี67บ้านเล็กนะ บ้านเล็กจะ200นะครับบ้านเล็กถ้าบ้านใหญ่400ขอบกรอบ ก็ เป็นวัตถุมงคลนะของวัดโฆสิตารามนะครับที่ยังมีเหลืออยู่ที่วัด ตอนนี้เราก็อยู่ที่โบสถ์นะของวัดโฆสิตาราม นี่เป็นบรรยากาศ นะครับ ก็ขอปิดคลิปนะไว้ตรงนี้เลยนะครับผมสำหรับวัดโฆสิตารามนะหลวงพ่อกวยนะครับผม สำหรับวันนี้ขอบคุณ FC มากๆนะครับ สวัสดีครับ